สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สิพามาเอ็ดไก่แดดเดียวด้วยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อช่วงหน้าอกค่ะ นี่ก็ประมาณ2กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นไก่ให้เป็นชิ้นสวยแล้วไปเบิ่งวิธีการหมักกันเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นตามยาวเลยเด้อค่ะ เป็นเส้นประมาณนี้นะคะ ไก่แดดเดียวของเราก็สิเป็น เส้นสวยค่ะ ขาถ้าสิเอาส่วนขาหรือว่าส่วนอื่นก็ได้ค่ะ แต่เอาส่วนที่มันมีกระดูกหน่อยมันสิหั่นง่ายเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อไก่ที่ล้างแล้วนะคะ หั่นใส่หม้อไว้เดี๋ยวเราไปหั่นจนเสร็จแล้วก็ไปเบิ่งวิธีหมักนำกันเนาะค่ะ มาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วนะคะ น้ำตาลทรายแดงช้อนหนึ่งค่ะ กระเทียมก็ประมาณช้อนหนึ่งเพิ่มความหอมค่ะ พริกไทยค่ะ ใส่เข้าไป น้ำตาลทรายกระเทียมพริกไทย ซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย ไก่2กิโลก็ใส่อย่างละช้อนนะคะสิพอดีบ่เค็มหลายค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ต่อไปนวดให้เข้ากันนะคะ นวดส่วนผสมให้เข้าเนื้อไก่เฮาดีๆแล้วหมักไว้จัก20นาทีนะคะ แล้วไปตากค่ะ เฮาสิได้ไก่แดดเดียวที่ แซ่บค่ะ เอามาย่าง ใส่ไฟเตาถ่านกินก็ได้ค่ะ หรือทอดกินก็แซ่บดีค่ะ กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ สูตรนี้แซ่บค่ะ 20 นาทีผ่านไปเอาไปใส่ตะแกรงตากกันเลยนะคะ นี่ค่ะไก่แดดเดียวเราก็พร้อมตากแดดแล้วนะคะ ไปตากแดดกันค่ะถ้าแดดแรงก็ 3-4 ชั่วโมงก็เอามาทอดกินได้แล้วค่ะ ยกไปตากแดดเลยค่ะ นี่ค่ะตากแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมันแห้งแล้วไปทอดกินกันนะคะเนาะ ลองชิมกันเบิ่งว่าสิแซ่บสำใดค่ะ นี่ค่ะไก่แดดเดียวของเราเริ่มแห้งได้ที่แล้วนะคะ แห้งสนิทเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกินกันนะคะ โอ้ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปทอดกินกันเลยค่ะ ว่าสิแซ่บสำใดเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ทีนี้ น้ำมันเดือดดีแล้วใส่ไก่ให้ลงไปทอดเลยค่ะ อันนี้ทอดเป็นไฟกลางด้วยค่ะ ยังบ่เดือดค่ะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้โดนน้ำมันทั่วถึงค่ะ ทอดเป็นไฟกลางไปเรื่อยๆให้สุกเหลืองทั่วถึงค่ะ สูตรนี้แซ่บดีด้วยค่ะเพื่อนๆลองเฮ็ดกินเบิ่งจ้า สุกเหลืองนี้และตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากินมากๆ ไก่แดดเดียวสูตรทำง่ายๆแต่อร่อยจ้า อันนี้มันบ่แพงนะคะ ไก่เฮามาเอ็ดแดดเดียวเพราะว่า เนื้ออกไก่ตอนนี้มันก็อยู่กิโลละ50 บาทค่ะ 2 กิโลก็100แล้วเฮาเอ็ด มักดีๆแซ่บๆมันก็บ่แพ้เนื้อกับหมูดอกค่ะ รสชาติความอร่อยนะคะ นะคะ มากินข้าวนำกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ไก่แดดเดียวทอดหอมๆอร่อยอร่อย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะขอจบไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ